สวัสดีพี่น้อง มาอัปเดตประตูที่เฮ็ดมื้อนั้น นี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เปิดเข้าไป อันนี้เฮ็ดให้นกมันเล่น ห้อยไว้เล่น ก็อันนี้เลย เอาไว้วางที่ไอ้บ้านที่เพิ่นนอนพี่น้อง ประตูก็เรียบร้อย เอาท่อ PVC เฮ็ดเรียบร้อยพี่น้อง ต่อง่ายๆ พี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ อันนี้มือจับกะเป็นไอ้ตัวที่ใส่ท่อแอร์ มันเหลือ เอามาใส่พี่น้อง เหนียวดี เป็นมือจับ บ่ต้องได้ลงทุน ประมาณนี้เลยพี่น้อง อ้าว ให้เบิ่ง สมบูรณ์แบบ <coughs> สิได้บ่ต้องแออัดกันอยู่ทางพุ้นพี่น้อง ทางพุ้นมันหลายโตละ สิย้ายมานี่ แบ่งออกมา นี่ แข็งแรง แข็งแรง ทำบ้านให้นกนี่ เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง ผู้ใดเลี้ยงนกกะมีแบบนี้กะสามารถเฮ็ดได้ นี่ก็แข็งแรงขนาดพี่น้อง ผ้าไหมมากะเอามามัดมัดมัดใส่มุม ไปเอาฮังเพิ่นมาวางวางวางไว้ ให้เพิ่นมานอนมาไข่ แข็งแรง อันนี้ก็เฮ็ดไว้ ตัดเจาะรูบ่ให้น้ำขัง ให้เพิ่นเข้ามาเกาะเล่น กิ่งนี่ก็สิเอาไว้ให้เพิ่นเกาะเล่น บ่ตัดออก สองสามกิ่ง เดี๋ยวข้างบนนี่สิเอาสังกะสีมาปิดสักแผ่นหนึ่ง บ่ให้เปียกหม่องเพิ่นนอน อันนี้ก็อีกกิ่งหนึ่ง ว่าสิตัดออก บ่ตัดออกพี่น้อง เอาไว้นี่ล่ะ เรียบร้อย สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องเอ้ย เสร็จสิ้น ปิด เปิดเข้าไป อุ้ย พาย่างเบิ่งรอบๆ พี่น้อง นี่ก็เป็นสระน้ำ มะพร้าวน้ำหอมเต็มต้นอยู่พี่น้อง คนอีก รอบๆ ก็มีต้นมะพร้าว เอ้า ดอกอันนี้ออกดอกแล้วตัวนี้ โอ้ กำลังเห็น ออกดอกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งดอกไม้ต่อ เดี๋ยวปีนก่อน อึ๊บ นี่ ออกดอกแล้ว อันนี้บ่ทันได้บาน นี่ก็จะเป็นโซนหน้าบ้าน มีสระน้ำ พุ้นมะพร้าวต้นนั้นแฮงดกพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวลงก่อนเด้อ เอา ตก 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 พวกเธอจะได้อยู่บ้านใหม่แล้วนะ อ่ะ แวะชมสักหน่อยหนึ่งพี่น้อง ขอถ่ายรูปหน่อย ขอถ่ายรูปหน่อย โอ้ เอา เดี๋ยว แสงมันเข้า โอ้ย งามบ่พี่น้อง งามบ่ โอ้ย หงส์หยก หงส์หยก อ้าว เฮ็ดบ้านใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เฮ็ดให้เพิ่นเกาะเล่นพี่น้อง ไปออกข้างนอก พาชมบรรยากาศพี่น้อง ท่งไฮ่ท่งนา อันนี้สิเป็นด้านหลัง ด้านหลังตัวบ้าน พุ้นนะ มีผักมีหยังพร้อม อ่ะ สิพาย่างเบิ่งพี่น้อง ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบสีแดง อันนี้สิเป็นด้านหลัง ด้านหลังบ้านที่อยู่พี่น้อง พาชมบรรยากาศ นี่ ฝั่งนี้สิได้บรรยากาศกว่าพี่น้อง โอ้ เขา มีไฮ่นาตากล้าพี่น้องเอ้ย พุ้น ฝั่งทางพุ้นก็สิเป็นเขื่อน พุ้นพี่น้อง เขื่อนแม่งัด นี่เป็นโซนหน้าบ้าน เอ้ย หลังบ้าน นู่นตัวบ้านที่เรานอน ข้ามหัวมานี่ก็สิเป็นกรงนกที่เฮาเฮ็ดมาหั่นละพี่น้อง โอเค เอา คลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง มาอัปเดตกรงนกให้เบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีสานเหนือพาเลาะแหน่เด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน ไปแล้วพี่น้อง บายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง